เบิ่งค่ะ สี่ดอกเลยค่ะ ป๊าด งามแฮงพี่น้อง นี่ค่ะ เข้ามาหม่องนี้เป็นเห็ดไคค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กีค่ะ กี ทางพุ้นก็มีค่ะ พู้นค่ะดอกหนึ่ง พี่น้อง ทางพี้ดอกหนึ่งค่ะ สะออนเด้ค่ะพี่น้อง เห็ดไคหม่องนี้ไหม มีแต่ดอกงามๆ ไหมเด้อเบิ่ง สวยๆ เลยค่ะ หมานคักเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อยู่คือเก่านะคะ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์ของวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะ 2565 ค่ะ พาพี่น้องมาหาเห็ดค่ะ สองดอกแรกนะคะ ก็เป็นเห็ดไคค่ะ อันนี้เป็นกีเห็ดไคนะคะพี่น้อง กีงามๆ พอแกงแซ่บค่ะ นี่เป็นเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง กีเห็ดไคค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ สองดอกงามๆ ค่ะ กีเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ความว่าสิมาเช็คป่าซื่อนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกะต่าไก่หน่อยน้อยๆ มานี่ <laughs> เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดดินหรือว่าเห็ดแป้งค่ะ
แต่ว่านิ่มๆ ก็ยังเห็ดกินได้อยู่
โอ้ย งามพี่น้อง กอแดงค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เบิ่งค่ะ สี่ดอกเลยค่ะ ป๊าด งามแฮงพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดอกนี้เฒ่าแล้วนะคะ
ขอดูก่อนนะ
ดอกนึงค่ะ ดอกนึง ดอกนึง นี่ เห็นบ่คะ ใกล้สิได้พอแกงแล้วค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง อ่อนซ้อนค่ะ มาเลยค่ะ โอ้โห เหี่ยวพี่น้อง เอามาหม่องนี้เป็นเห็ดไคค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กีค่ะ กี ทางพุ้นก็มีค่ะ โอ้ย ค่ะ ดอกหนึ่ง พี่น้อง ทางพี้ดอกหนึ่งค่ะ สะออนเด้ค่ะพี่น้อง เห็ดไคหม่องนี้ไหม มีแต่ดอกงามๆ ไหมกระเบื้อง เห็ดแดงค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ หม่องนี้เป็นเห็ดกอเด้อค่ะ เห็ดกอแดงพี่น้อง
อะไรนี่มันกินได้แบบ
เห็ดหน้าแหล่ค่ะ
ได้ แม่ชอบ
เบิ่งค่ะ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งทางนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ที่เห็ดหน้าแหล่ค่ะ มื้ออื่นนี่ไก่มาพอดีเลยล่ะ ไก่ว่า ทางพุ้นก็มีค่ะ ใส่มือดึงเอาเลยเนาะค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ พี่น้อง เห็ดหลายอยู่มื้อนี้ เก็บเอง ทางพุ้นก็มีค่ะ เห็นบ่คะ เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง เบิ่ง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ หลายเติบเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดหน้าแหล่ใหญ่ค่ะ ทางพุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ค่ะ โอ้ย พี่น้อง หลายอีหลีเด้อค่ะ ป่านี่ หลายหลาย งามค่ะ โอ้ย เพิ่นเหยียบแตกแล้วพี่น้อง ให้พี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ก็แม่นค่ะ เห็นบ่ค่ะ โอ้ย พี่น้อง อันนี้ก็แม่นค่ะ แกเอามือดึงเอาเลยเด้ พุ้นค่ะ พุ้นค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ทางเพิ่น ดอกดำๆ งามๆ นะคะ เห็ดหน้าแหล่ดอกงามๆ ทั้งนั้นค่ะ เห็ดถ่านค่ะดอกนี้ ข้างในเป็นเห็ดหน้าแหล่นะคะ โอ้ ตายตาย เหี่ยมือ ทางพุ้นก็มีค่ะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เห็นบ่ เห็ดถ่านเลยเห็ดหน้าแหล่
เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน
โอ้ย มากับน้องนะคะ ไปเลยค่ะ พุ้นดอกหนึ่ง โอ้ย งามพี่น้อง งามค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ โอ้ อันนี้ก็แม่นนะคะ มากับน้องค่ะ หมูน้อย channel นะคะ ทางพุ้นก็มีค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง อู้ย พี่น้อง เห็นกี่เห็ดบ่คะพุ้น ทางในก็แม่นค่ะพี่น้อง ไปกันแบบฟ้าวๆ นะคะมื้อนี้
เห็ดถ่าน
เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน ทางพุ้นค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ สองดอกพี่น้อง
ดอกงามค่ะ หน้าแหล่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่แล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่งซอยกันค่ะ เห็ดหน้าแหล่ดอกนี้ค่ะ ดอกบักใหญ่ ปึ๊บ พุ้นนะคะ เบิ่งเห็ดไข่ตุ่มนี่ค่ะ สวยๆ เลยค่ะ หมานคักเด้อค่ะพี่น้อง ไก่พาพี่น้องมาเช็คป่าทางเพชรบุรีนะคะพี่น้อง ป่านี่หลายแม่นเห็ดหน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ไก่ใช้เวลาบ่โดนนะคะ ได้เห็ดมากะต่าหนึ่งเลย เดี๋ยวมื้ออื่นนะกะจั่งค่อยมากันใหม่ค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมานะคะมื้ออื่น ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ